แวดวงประกันภัยต้องอลหม่าน หลังจากมีข่าวผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อ oragoodcat ออกมาโวย เรื่องรถที่เพิ่งซื้อมาขับได้แค่ราวหนึ่งเดือน แต่มาประสบอุบัติเหตุทำให้ฝาครอบแบตเตอรี่ที่อยู่ใต้ท้องรถเกิดความเสียหาย ซึ่งศูนย์บริการของรถยี่ห้อดังกล่าวตีมูลค่าซ่อมสูงกว่า หกแสน บาท จนบริษัทประกันเสนอคืนทุน เปรียบเสมือนว่ารถเสียหายหนักทั้งคัน จนต้องโอนกรรมสิทธิ์เป็นซาก วิริยะประกันภัยในฐานะที่เป็นคู่ค้าเพียงรายเดียวที่รับประกันให้แก่ oragoodcat ออกมาชี้แจงว่าการเสนอคืนทุนเป็นไปตามหลักการรับประกัน ที่หากรถเกิดความเสียหาย มูลค่าซ่อมเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทประกันสามารถเสนอคืนทุนประกันให้ลูกค้าได้ ซึ่งทุนประกันจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถ โดยเคสที่เกิดขึ้นมีความเสียหายกับชิ้นส่วนหุ้มแบตเตอรี่ แต่ตอนแรกศูนย์รถแจ้งให้เปลี่ยนแบตใหม่ทั้งก้อน ซึ่งแบตรถ อี วี มีราคาสูง จึงทำให้มูลค่าการซ่อมสูงตามไปด้วย อย่างไรก็ดีต่อมาค่ายรถยนต์ Great Wall Motor เจ้าของรถ อี วี แบรนด์ oragoodcat แจ้งว่านำแบตเตอรี่ไปทดสอบด้วยเครื่องมือเฉพาะทางพบว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้ส่งผลกับตัวแบตเตอรี่ภายใน จึงวิเคราะห์ให้เปลี่ยนเฉพาะฝาครอบแบตเตอรี่ที่ได้รับความเสียหายจากการกระแทกเท่านั้น ด้านสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยยอมรับว่าประกันรถ อี วี ยังมีจุดอ่อน เนื่องจากเป็นการแปลงมาจากการรับประกันภัยรถยนต์สันดาปภายในมาใช้กับรถ อี วี ชั่วคราว ทำให้เกิดปัญหาเหมือนกรณี oragoodcat ที่ความเสียหายไม่มากแต่เจอค่าซ่อมราคาแพง สำนักงานคปภ.อยู่ระหว่างศึกษาโมเดลประกันภัยรถ อี วี ในต่างประเทศ ที่จะแยกประกันชิ้นส่วนต่างๆ โดยเฉพาะแบตกับตัวรถออกจากกันซึ่งเมื่อได้ข้อสรุปแล้วจะประกาศพิกัดอัตราเบี้ยประกันรถ อี วี ออกมา คาดว่าภายในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้ภายในเดือนธันวาคมปีนี้ คปภ.จะออกเอกสารแนบท้ายกรมธรรม์ประกันภัยรถ อี วี ซึ่งเป็นมาตรการระยะสั้น เพื่อแก้ปัญหาในประเด็นเบี้ยแพง เพื่อให้เบี้ยรถ อี วี ถูกลง เป็นทางเลือกให้แก่ลูกค้าในช่วงนี้